ในคลิปนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมชิงของกลางในเซิร์ฟ Mermaid Town เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไง
ในคลิปนี้นะคะ หนูอยู่ในประเทศ Mermaid Town เมืองน่ารักแค่กรอกข้อมูลก็เข้าได้เลย แต่ต้องอ่านกฎของประเทศด้วยนะ เพราะที่นี่เขาเน้นเรื่องการไม่เรื้อน ไม่คุกคาม ไม่เหยียดเพศ สายแต่งตัวสายแฟชั่นที่นี่เสื้อผ้าหน้าผมเขามีให้เลือกเพียบ แถมยังปรับแต่งหน้าตาได้ตามใจชอบ ไม่เหมือนใคร ผู้เล่นใหม่มีของ support ให้ ไม่ว่าจะเป็นรถซิ่งหรือรถทำงาน บัตรทำงานคูณ2ก็มีให้ด้วย จะเก็บกล้วย เก็บหอยมุก แครอท ส้ม สตรอเบอรี่ ข้าว น้ำมัน ปู ข้าวโพด กระบองเพชร ตัดไม้ ขุดแร่ ก็ฟาร์มง่ายไปอีก หรือจะไปตกปลาน้ำลึก เวลาเช่าเรือมี NPC ขับไปให้ถึงจุดตกปลา ไม่ต้องเหนื่อยเอง จะเก็บสมบัติใต้น้ำก็มีให้ทำ แต่ต้องใส่ชุดสำหรับดำน้ำเก็บสมบัติก่อน ถึงจะเก็บสมบัติได้และดำน้ำได้นานขึ้น หรือจะซื้อน้องวัว น้องหมู น่ารักน่ารักแบบนี้มาเลี้ยงก็ไม่มีเบื่อเลย บ้านผีสิงที่นี่ก็มีนะ งานผิดกฎหมายก็มีให้เลือกทำมากมาย ขายยา จกปูน จกสายไฟ ปล้นตู้น้ำ ปล้นร้านค้า หรือเจาะยางรถคนอื่นก็ทำได้นะ กิจกรรมก็มีให้สนุกตลอดทั้งวัน จะชิงธงหรือ airdrop หน่วยงานหมอ ตำรวจ ช่างยังเปิดรับสมัคร ใครที่อยากเป็นก็มาสมัครได้เลย ของ craft มีให้ craft มากมายที่เลเบล ที่เจ๋งสุดก็คงจะเป็น GPS ติดตามตัว แถมอาวุธก็เปิดให้ craft แล้วด้วย ไม่มีไม่ได้แล้ว มีระบบ War Zone เอาไว้ฝึกซ้อมอาวุธด้วยนะ สุดท้ายแล้วจะมาคนเดียวหรือมากับเพื่อนก็สนุกได้เหมือนกันภายในเมือง แต่ถ้ามา 10 คนรับเพิ่มไปเลย กล่องสุ่มชุดเตรียมอาวุธ 50 ลูก มา 20 คนรับไปเลย กล่องสุ่มชุดเตรียมอาวุธ 120 ลูก ลงสูตรฟรีและรับรถทำงาน 60 กิโล 200 กิโล อย่างละ 1 คันฟรี 7 วันไปเลย สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นด้วยกันนะคะ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปนี้
ไหนไหน
ไปออกตัว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเขาเริ่มไปแล้วนะ
พอวอเกอร์กูมา ไม่เริ่มเชื่อกู
สามโตคนใหญ่คนโต
ไหนวะ
นี่ไง
ประกาศ
ตำรวจไป
นี่ไง
ยังอ่ะ
ยังอ่ะ
ยัง
ยังเหี้ยอะไรหายไปไหน
เอ้า อย่างที่อะไรหายไปแล้ว
หายไปไหนวะ
เอ้าไอ้เหี้ยตำรวจไปแล้วเหรอ
เอาไปแล้วอ่ะ
เอาดีๆ
ไปหน้านู้นน่ะ ตรงนั้นนั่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 น
ไป ตามไป
ตรง
ไอเอ็
เลยเพื่อน
โรงไฟฟ้าโรงไฟฟ้า
มกูขึ้นไม่ได้แป๊บนึง ไอ้เหี้ย
เหมือนโลกไอ้เหี้ย
กูควักอาวุธก่อน
เหมือนโลกอะ เหมือนโลกอะไอ้เหี้ย
ไป Let's go
ขวา
เนี่ยตำรวจมันดักรออะไรอ่ะมันจอดรถดักรออะไรกัน
เออ
ไอ้หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
มึงถามมาดิ
ไอ้ของกลางเขาอยู่ไหนแล้ว
ก็หาอยู่เหมือนกันครับ ไม่รู้เขาขับไปทางไหนอ่ะ
เอา
ชิบหายละนี่ไงใครอ่ะ
ไอ้นี่หรือเปล่า
ไม่ใช่รถของกลางเป็นรถแบบรถตู้รถแบบคันบรรทุกกันยังไงไอเอ็มควักโทรศัพท์ดูดิอยู่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
กูไม่มีโทรศัพท์
โอ้ไอเฮียมันไปนู่นแล้วตรงไปตรงไป
ตรงไหน
นู่นน่ะโรงงานข้างหน้านู่นแล้วไปเลยเออมึงตรงไปเลยจิก้า
ตรงไปตรงไป ตรงงานนู่นนู่นนู่นหน้านู่นหน้านู่นหน้านู่น พอวอเกอร์เฮียนี่ไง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 
นี่ปะ นี่ปะนี่ปะ
เจอ
นี่ไงชนเลยชนเลย
โดนเลยเหรอ
ชนชนชนดิชนดิ
ยู
เออนั่นแหละ
มันต้องชนแล้วมันต้องทำยังไงอ่ะกูต้องตีตำรวจเหรอ
เออใช่
เฮ้ย
<laughs> มึงไม่รัดเข็มขัดอะไรเหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
เร็วเร็วเร็วตำรวจมันยิงแล้ว
ชนอยู่ชนอยู่มันตีเสามันตีเสากูไม่ให้มัน
เหี้ย
ไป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 
ออกเพื่อนกูไม่โอ้โหรถมาโคตรใหญ่รถโคตรแรง
ไป ต้องชนเหรอไอ้เหี้ยแล้วมันจะพังเหรอ
อุ้ยอุ้ยกูโดนดันเพื่อนกูโดนดัน
เราจะพังเราจะพังเพื่อนเราจะพัง
มันจะสู้ตำรวจยังไงอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยยิงล้อ
ปาดปาดปาดเข้าไป
อุ้ยโอ้โหมันยิงล้อกูใหญ่เลย
กูด้วยไอ้สัส
ปาดเข้าไปเออ
เอ อดิ
สวย
เออ
เออ
สวย
เออ
ดิเอ
สวย
ปาด
ดัน
อ
เข้าไปปาดเข้าไป
นี่มันเข้าไปข้างทางนี่มึงจะดันเข้ามาทำไม
ดันดันดันให้มันเออดันให้มันหงายเออ
กูดันมันออกไปดันออกไปอ๋อ
เอ้ยสวยสวยสวยดัน
เออ
ดันให้มันหงายดันให้มันหงาย
มันออกจากถนนเออสวยสวยจีสวย
ไอ้
สวย
เออนั่นแหละ
เหี้ยรถกูเหลืองนะเนี่ยกู
เลยสวยสวยสวยมันตกข้างทางมันตกข้างทาง
เอ้ยมันตี
ตีมาตีมาตีมาตีขวาขวาไอ้หนุ่มขวา
มันติดมัน
มันกูว่าต้องช่วยกันว่ะไม่งั้นไม่ไหวว่ะตำรวจมันยิงยางเนี่ย
เฮียไปนู่นเลี้ยวไอ้สัตว์
ใช่ใช่ใช่กูซ่อมอยู่
ไอ้ซิก้าซ่อมรถแล้วมา
โลกูพัง
เฮ้ยมันจะซ่อมหมอไม่จะซ่อมหมอ
มันอยู่ข้างล่างใช่ไหม
มันเอามันเออชนมัน
หรือไอ้สัตว์เอาดิ
เราซ่อมก่อนไหมซ่อมเป็นชั่วโมงไอ้เหี้ยแล้วคันนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออซ่อมนานซ่อมนานอยู่
ใช่เรื่องไหมเออเอามา
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้ามันได้ลงซ่อมก็เป็นโอกาสเราละ
ไอเอ็มมึงเออโอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ยังไปเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยรถกูจะพัง
โอ้
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกูไม่ไหว
รถมันเหมือนไม่พังเลยว่ะไอ้เหี้ย มันลงเพื่อนมันลงมันลงมันลง
โอเค
เอ้ยต้องตีเอ็มไปตีรอเลยเดี๋ยวกูไป2033ไอ้ที่ก้ามันบวกกันแล้วเร็วๆ
โอเคไป
มึงเห็นไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยน่าตาย
ละไปละไปละ กำลังไปกำลังไป
ชิบหายแล้วเอ็มตำรวจแม่งยิงยางยิงเหี้ยอะไรรถอึดด้วยไอ้สัส
เจอกู เจอกู หั
ไอเอ็มเอาไหวไหวไหวเดี๋ยวกูกำลังไป
วแข็ง นี่ไงไอ้สัตว์
สวย
นี่ นี่เต็มหัวตายตำรวจตายตำรวจตาย
สวยสวยสวย
สวยขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาขึ้นมา
ตามรถมาตามรถตามรถตามรถ
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ย sorry หนุ่ม
ไอซิก้าเอามันขึ้นรถเลยเอามันไปด้วยกับมึงเลย
ตำรวจตายหนึ่งตำรวจตายหนึ่งขึ้นไปขึ้นไป
ไอ้เฮียหนุ่มเนี่ยเหรอ
เออไม่ต้องมาขับรถมาละ
ขวาขวาขวา
เย้ย
ตำรวจตายกี่คนเมื่อกี้
ตำรวจตำรวจตำรวจไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งตำรวจไปแล้วหนึ่ง
สวยสวยสวย
โอ้ยเหี้ยยังเหลืออีก3 คันไอ้
โอ้ยเฮีย
ทะลุไปเลยจีทะลุไปเลยสวย
สัตว์
นี่เหลืออีกสามคันว่ะ
เบียดเบียดเบียดสามคันให้ออก
เบียด
เออ
เบียดเบียดไป
รู้จักเปล่า รู้จักเปล่าเราไม่ดีเฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะบัฟตำรวจได้ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยตำรวจยิงยางกูจะสู้ยังไง
เฮ้ยพอเกอร์ดีใจเลยรถคันเนี้ย
นี่ไงดิ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
อย่าไปชนประชาชนนะกูว่าต้องร่วมมือกันว่ะ
ต้องร่วมมือ
เออ
ไม่งั้นไม่ไหวไอ้เหี้ย
กันต้องร่วมมือกัน
เอาไอ้เหี้ยตกรถ เอาจนกว่าจะได้ไอ้ดิเออเสย
เอามันเอามัน
เอ้ย
เสยต้องซูตโน่ว่ะ
ชนชน
นี่กูใส่
ซูตโน่มันเสยได้ไอ้
ชนชน
สุดกูใส่
เหี้ย
เอาให้มันคว่ำคว่ำคว่ำรถกูเนี่ยคว่ำ
สุด เอาให้ความเอาให้ความ
โอ้ยเหี้ยมัน
เอามันดิเหี้ย
การเล่นของเรา
ชนกูมันชนกู
กูชนมัน
เอ้ยจะความแล้วเว้ยจะ
ความแล้วเอ้ย
เอาดิ
ความแล้วเว้ย
เออเอาไอ้เหี้ยมันดันกันได้ไอ้เหี้ยตำรวจอ่ะ
เอ้ยสวยสวยสวยเป็นบอลเลยเฮียพวกมึงอ่ะ
ดูเหินไอ้เหี้ยมันกบเลยสัตว์
เอาดิเอาดิเอาดิเอา
ไอ้จีกูโดนชนอุ้ยเลยไอ้
ชนเอาไว้
ไอ้เหี้ยคุณโดนอีกแล้ว
สัตว์ไอ้จีมันลงมามันลงมา
โอ้ยทำ
ไอเอ็
นะ
กูทำกู โอ้ยทำกู
ไอ้เอ็มตายกูบอกเอ็มยังไงก็ตาย
เอ็มขึ้นมา
กูอยู่ไหน กูอยู่ไหน
นี่ไงเร็วๆ
ไอจีกูต้องซ่อมไอจี
ไอ้ทับกูเกือบตายสัส
มึงซ่อมก่อนมึงซ่อมก่อนมึงซ่อมเลยซ่อมเลย เดี๋ยวมึงตามมานะ
เออได้
เฮ้ยเฮียนี่โอ้ยเฮียเอ็มมึงไม่ไล่เข็มขัดอะไร
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เร็วๆ
ไปเพื่อนไปเพื่อนไปเพื่อน
มันไปไกลเลยเฮีย
โอ้โหแล้วซ่อมอย่างนานไอ้เหี้ยเออ
เฮ้ยเฮียตำรวจเหรอโอ้ยเฮียรถกูไม่สะกิดมันแม้แต่นิดเดียว
ชนดิ ต้องจับตำรวจว่ะ
โอ้
เออเอารถ
มันยิงมัน
ยเฮีย
ดีๆมาก็จบละ
ยิงมันยิงมันยิงมันยิงโอ้ยเอาดิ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 
โอ้ ดิมึงชนพวกเดียวกันนะเอาดิ เอาดิจะไหวเหรอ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 
ไหวไหวเหรอไหวเหรอ เฮ้ยมันจะขับบนเมืองมันขับบนเมืองป่ะนะ
ชิบหายละชิบหายละโอ้ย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 
พอพอพอ
จิก้ากำลังเสริมมายัง
ไหลมาแล้วกำลังสืบมาแล้ว
เอาแล้วรถบรรทุกอยู่ไหนเฮ้ยรถบรรทุกอยู่ข้างล่าง
ดูน้ำมันด้วยนะพวกมึงอ่ะ
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเสร็จกูเสร็จกู
เฮ้ยมันซ่อมมันซ่อม
อย่าชนอย่าชนเอ้ย
เฮ้ยเสร็จลง
ตีเอ็มตีดิ
มันซ่อมมันซ่อมมันซ่อม เอาดิเอามันเอามันเอามันกูตำรวจเองกูตำรวจอื่นเองนี่ไง
กูไม่สนใจแล้วกูแย่งแม่งเลยรถอะ
มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
มึงแย่งรถดิ
เฮ้ยรถมันพังมันเอาไปได้เพื่อนรถมันพัง
ลูกซองลูกซองลูกซองเพื่อนเอามันเอามัน
มึงตีมันมึงตีตำรวจ
อุ้ย
โอ้ย
มันพังอยู่พัง
ไอ้เหี้ยกูโดนลูกซอง
เอ้
อยู่พังอยู่
ยิง
ยอย่าตีพวกเดียวกันเองไอ้เหี้ย
พังอยู่พังอยู่
นี่เฮ้ยช่วยกูตีตำรวจหน่อย
ตำรวจตาย
เฮ้ยกูกำลังจะเอาตำรวจข้างหลังเพื่อน
เฮ้ยโอ้กูตายเฮีย
ชุบไอ้กาชุบ
ไหน
แก้วมาชุบกูดิเนี่ยหลังเนี่ย
อยู่ไหน
กูปั๊มยาก่อน
โดนกระบองทุบตายเลยเฮียทุบกูจะตายไอ้สัตว์
เฮ้ยเหี้ยมันจะยิงกู ไอ้เหี้ยกูปั๊มยาให้เป็นชั่วโมงเนี่ยไอ้เหี้ย
มัน ขึ้นรถดิมันขึ้นรถดิ
โอ้โหชุบก็นานไอ้สัตว์
โอ้ย
ไอ้โคตรนัวไอ้สัตว์โคตรนัว
แล้วกูถือโทรศัพท์อะไรเนี่ย
อีโมอีโมอีเท่าอีโม
โอ้ยเอ็มกูตาย
เอากูยังโดน ไอเอ็ม
โอ้โหปั๊มยาโคตรนาน
ไอ้เฮียมึงตายเหรอไอ้สัตว์ไหนไหน
แปะ
กูอยู่ที่มือเลยเพื่อน
ตำรวจแม่งใส่เกราะไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงเด้งศพดีเฮีย
ตำรวจ
เด้งแล้วเด้งอ่ะ
เหรอ เฮ้ยตายตาย
สวยสวย
ตายตายตำรวจตายคนนึงเลยคนนึงเลย
จีมีอีกข้างรถอีกข้าง
มันเก็บของ
คนนึง
หนึ่งมีข้างรถอีกข้างหนึ่ง
มันเก็บของมันเก็บของมันเก็บของ
เออมาเก็บของมาเก็บของไปอีโมมันไปอีโมมันไป
กดยังไงอ่ะ
มันเก็บของ
อีโมมันไปอีโมมันตัวอีอ่ะ
ใช่หรอ
อีโมอีโมมัน
อีโมเฮียอะไรกูไม่พู
ไอ้เฮียท็อปอีโมมันดิ
ล่วงล่วงล่วง
สวย
ไอ้จีมันขึ้นรถไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้เฮียเอ้ยไม่ทันการละไอเอ็มมึง
มีทางการละชิบหายละ
ใครขึ้นตำรวจขึ้นเหรอ
ตำรวจขึ้นตำรวจขึ้น
เออ
ไอ้เฮียเอ้ยกูมัวปั๊มยาไอ้สัตว์
กูขโมยรถตำรวจใส่เลยแล้วกันไอ้เหี้ยตำรวจล็อกไอ้สัส
กูมัวปั๊มยา
ไม่เป็นไรพวกกูดักได้มันออกไม่ได้อยู่แล้วอย่างเงี้ยจังหวะกู
ออกไม่ได้ออกไม่
สวยสวย
ต้องเปลี่ยนละ
ได้ออกไม่ได้
ไอ้เฮียแล้วมันจะลงรถยังไงกูต้องบัมมันอีกนานเลยนะ
เดี๋ยวมันต้องลงมาเดี๋ยวมันต้องลงมา
ไอเอ็มมึงขึ้นรถมาก่อนเอ็ม
พระเยซูจงเจริญ
ขึ้นรถเหี้ยมึงดูรถมึงนัวแล้วนี่กู
เฮ้ยเราขโมยของกลางยังไงวะ
มันขโมยยังไงอ่ะ
ออกเข้าไปยังไงอะ
กด L กด L เปิดหลังรถมันใช่ปะ
ไม่ได้กูลองแล้ว
เฮ้ยมันออกได้ชิบหายแล้วไอ้จีเอ้ยสวยสวยสวย
ไอซิก้ารับไปเอ็มมาไอซิก้า
เออได้เอ็ม
เดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับเดี๋ยวกูไปรับไอเอลขึ้นมาเอล มาแบบ
รถตำรวจของกลางไง
เอ้ยเอ้ยมุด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 
มึงไปไหนไอ้จีเอาขึ้นเขาไปจี
ไอ้เหี้ยรถเราเหมือนแม่งแรงเนาะ
กด L ของกลาง
เออ
กดเอวของกลางเฮีย
เอาวะอุ้ยเหี้ยกูยางกูแตก
อู้ยางแตกยางแตกซ่อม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 
ซ่อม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 
เฮ้ยติดหนึ่งตำรวจติดหนึ่ง
รถก็จะลบเอ้ยโอ้โห
ไปช่วยกูหน่อย
ชนกูช่วยแล้ว
มาเลยเพื่อน
เฮ้ยเอาขึ้นเขาเอาขึ้นเขาเฮ้ย
เออ
กูโดนยิง
เดี๋ยวมันติดแล้วมันติดแล้วมันติด
มันต้องมีคน cover ว่ะเฮียต้องปากหลามปากหลามไม่แทงคนเก็บของอ่ะ
ไม่มึงต้องแทงตำรวจที่มันซ่อมรถเว้ยเมื่อกี้ใครไอซิก้ามึงต้อง
ใช่ใช่แล้วก็แทงคนเก็บของอ่ะ
กูไม่ได้อยู่ใกล้เพื่อน
แทงมันนะ
แต่ตำรวจอื่นกูไล่เอง
แป๊บนึง
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้
ตำรวจมันมีแต่แค่กระบองเพื่อน
เฮ้ยชนปั๊มแม่งเลยเอากลับไปไม่ได้มันกลับไปทางนู้นไอซิก้า
เฮ้ยรถไฟซ่อมมันจะลงมันจะ
เออมันจะพังแล้วมันจะพังแล้วมันจะพังแล้ว
ไอซิก้าช่วยไอซิก้า
ลงซ่อมมันจะลงซ่อม
เฮ้ยไอซิก้าอีโมย
มันจะลงซ่อมมันลงแล้วมันลงแล้ว
ไอเอ็มเอา
รถพัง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  รถจะล้ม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 ไอ้เหี้ยรถจะล้ม
เหี้ยแล้วรถจะลบ
กู
กูไล่ตำรวจมาเพื่อนกูไล่ตำรวจ
ไป รถของกลาง
3
นำอยู่เพื่อน
ที่กู
2 1ไอ้เหี้ยเกือบ
รถของกลางที่กู
ไอซิก้าขับไปได้ไหม
ขับไม่ได้ต้องซ่อม
ลง
ไอ้รถตำรวจหายหนึ่งรถตำรวจหายหนึ่งโอ้ย
เอาของ กดตัวเอว
รถตำรวจหายหนึ่ง
เฮ้ยกูจะปูน
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยปูนแบบ10 120ถุงอะ
เอามันเอามันเพื่อนได้อยู่ได้อยู่
มีคนตีมึงเพื่อนสวย
มันได้เท่าไหร่วะมันได้
ตำรวจตาย
เฮ้ยมันได้คนละ10มึงเปิดมันได้คนละ10เพื่อน มันได้คนละ 20เร็วๆกูเอาแล้วกูได้แล้ว
ใช่เหรอ โอ้ยมันยิงไม่พักเลยจีกูโดนยิงไม่พักเลยเพื่อน
กูได้แล้ว เฮ้ยม
เอากิ๊บมาที่กูดิกิ๊บมาที่กูดิ
ึงกดตัว L แล้วมึงเปิดเลย
ไอ้เหี้ย
ตายอ่ะเอาไอ้เหี้ยนี่ประชาชนฆ่ากู
อีโมอีโมมาดิอีโมมาดิอีโมมาดิ
ประชาชนอ่ะอุ้ย สวยแปะ
นี่ไง เออสวย
ตายหมด
เฮ้ยข้างหลังสอง
เอา
ตำรวจตายหมด
ตัวข้างหลังสองตัว
ไปหมด
ตำรวจตายหมดเอาประชาชนเอาประชาชนเอาประชาชน
มึงกดตัว L ดิมึงกดตัว L แล้วมึงเอาออกมาเพื่อนตำรวจอีกคน
โอ้
กูไม่สนแล้วกูได้ของกลางแล้ว
ตำรวจอีกคนกูจัดการ
กูจะฆ่าตำรวจแล้วตอนเนี้ย
กูเองกูเองกูเอง
คอยแบ่งกันไอ้เหี้ยไม่ได้คน 20
โอ้ยไอ้เหี้ยได้เอากูเหี้ยได้เอากู
เออ
ไอ้ภูมันเอากูเหรอ
สวย ไอ้จีกูเอง
เอากูเหรอไอ้สัตว์
อุ้ยเหี้ยกูโดน
เอากูเหรอ เอากูเหรอ
จิก้าอีโม
พี่ชายทิมพี่ชายทิม
เฮ้ยมึงจะตีกูทำไมเอ็ม
ไม่แตกสักทีวะสัตว์แตก
อะไร เฮียกำลังมีคนใช้รถอยู่เพื่อนมาอีโมมันดิ
อ๋อไม่ใช่เอ็มนี่หว่าไอ้จีนี่หว่า
มึง
ไอ้เหี้ย
ไอ้
อีโมมันดิ
เอารถของ
ตีหลัง
เพื่อน
กลางไปเอารถของกลางไปเหี้ยของกลางเยอะมาก
เออไอ้เจมไอ้
ปะโถเอ้ย
หมดจริงเหรอ
หมดจริงหรือเปล่า
ไปละ
หมดแล้ว
ไปเลยไปเลยเพื่อนเราของกลางคนเดียวเพื่อน
กู ทำ
เฮ้ยมารับด้วย
ไอ้เอ็มมึงขับรถกูมามึงขับรถกูมา
ไอ้จีมารับด้วยเฮีย
กูเอาของกลางไปคนเดียวละไอ้เหี้ยเอาขึ้นบนเขาขึ้นบนเขา
มันมีคนตามมาแล้วนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรกูขึ้นบนเขาแล้วมันไม่เห็นกู
ใช่เหรอ
มีไหมวะ
เหลือไหม
กูได้ทั้งคันอ่ะกูบอกเลย
เหลือไหม
กูขอเช็คก่อนโอ้โหเฮียกูมาตั้งนานไอ้สัตว์ของกลางหมดแล้ว
ไม่มี กูว่าแล้ว